AirPods Pro สาม การรีวิวหลังใช้งาน หนึ่ง เดือน หูฟัง AirPods ที่ทรงพลังและมาพร้อมกับคุณสมบัติที่ปรับปรุงมากมาย การเปิดกล่อง AirPods Pro สาม จะทำให้คุณพบว่ามันไม่มีสายชาร์จไฟในกล่อง แต่คุณจะได้รับจุกเปลี่ยนหูฟังที่ครบครัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีในการปรับรูปแบบจุกตามความต้องการของคุณเอง แต่ความเหมาะสมในการใส่และความสะดวกสบายก็เท่านั้น AirPods Pro สาม มีน้ำหนักเบาและสามารถใส่อย่างสบายใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการออกแบบและคุณสมบัติที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม สแลช ไฮเทค สแลช หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหกแปดเจ็ด สแลช ระบบไมโครโฟนและประสบการณ์การฟัง เมื่อทดสอบการฟังคุณอาจจะไม่พบความแตกต่างมากกับ AirPods Pro สอง เนื่องจากรุ่นก่อนหน้านี้มีประสิทธิภาพที่ดีอยู่แล้วแต่ หากคุณเปิด เอ็น ซี การป้องกันเสียงรบกวน คุณจะได้สัมผัสเสียงที่ชัดเจนและรายละเอียดมากขึ้น และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ ระบบไมโครโฟนที่ถูกออกแบบมาใหม่ ระบบไมโครโฟนรุ่นนี้ทำงานร่วมกับอัลกอริทึมที่ช่วยในการลดเสียงรบกวนอย่างมีประสิทธิภาพ จนทำให้การตัดเสียงเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์แบบจนกระทั่งเปิดและปิดระบบก็ยังมีความแตกต่างที่ชัดเจน ไมโครโฟนนี้ไม่เพียงแต่ตัดเสียงได้ดี แต่ยังช่วยในการสนทนาผ่าน iPhone อย่างชัดเจน หากใช้กับมือถืออื่น ระบบจะกรองเสียงได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้เสียงพูดคมชัดและชัดเจน ฟีเจอร์ที่น่าสนใจที่สุดในการใช้งาน ระบบวัดชีพจร รุ่นนี้มาพร้อมกับระบบวัดชีพจรที่อยู่ในหูฟังเอง ช่วยให้คุณสามารถใช้หูฟังในการออกกำลังกาย โดยไม่ต้องพกนาฬิกาแม้ว่าอาจจะยังไม่แม่นยำเท่ากับ Apple Watch แต่ก็เป็นคุณสมบัติที่ดีและสะดวกสบาย Spatial Audio ฟีเจอร์นี้ได้รับการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นให้คุณสามารถสัมผัสเสียงที่เนียนและชัดเจนมากขึ้นเหมาะกับการฟังเพลงและดูหนัง ตรวจจับการสวมใส่ หากคุณสวมใส่ไม่สมบูรณ์ AirPods Pro สาม จะแนะนำท่าทางการใส่และขนาดจุกที่เหมาะสมให้คุณ เครื่องช่วยฟัง ฟีเจอร์นี้ช่วยให้คนที่มีปัญหาในการฟังสามารถได้ยินเสียงรอบข้างได้อย่างชัดเจน เตือนพื้นที่เสียงดัง ฟีเจอร์นี้จะสั่นไหวใน iPhone เมื่อคุณอยู่ในพื้นที่ที่มีเสียงดัง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้ ฟีเจอร์แปลภาษายังไม่พร้อมใช้งานในประเทศไทย แบตเตอรี่ที่อึดแน่น AirPods Pro สาม มีแบตเตอรี่ที่อึดแน่นมอบเวลาใช้งานได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อใช้รวมกับกล่อง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดีสำหรับการใช้งานประจำ สรุปการทดสอบ AirPods Pro สาม เป็นหูฟังที่มีประสิทธิภาพสูงมาพร้อมกับการปรับปรุงที่คุ้มค่ารอคอย ถึงแม้ว่าเสียงเพลงอาจไม่ตรงตามความหวัง แต่กับฟีเจอร์ที่มากมายและราคา แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ก็ยังเป็นหูฟังที่คุ้มค่าในการลงทุนสำหรับผู้ที่ต้องการหูฟังท็อปอันดับหนึ่ง